พาไปใส่อีกพญาเออเบิ่งหมากราสเบอร์รี่ต้นนั้นแดงจึ้งครึ่งอยู่ พี่น้อง อยู่ทางนี้จะบ่เห็นจะบ่เห็นดอกแต่ว่าก็ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงน้ำตก บ้านหลังนี้ก็เจ้าเฮ็ดดีดีเนาะ นี่แหม
อืม
นี่แหม
อืมสวย อู้สวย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 
เนี่ยดอกไม้เพิ่นงามงาม
<laughs> ถ่ายถ่ายอยู่
ดอกไม้เพิ่นงามเพิ่นปลูกดีดีจ้ะมาดามแต่ไม่ใช่มาดามนี่เราบ่ไปใส่เด้ เราเฮ็ดตั้งแต่ต้นไม้เราอยู่หั่นล่ะปลูกแต่ดอกไม้แล้วหั่นล่ะ
จ้ะ
นาน หิมะนี่แล้วก็มิดซีรีอยู่นี่บ้านแล้วอ่ะ แต่ว่าขนาด ซัมเมอร์จังซี่มีแดดแล้วก็มาปลูกดอกไม้ดอกไหลแล้ว งามอันนี้มันไว้แน่เหรอตัวนี้ บางอันมาใหม่ๆบางเตียนที่มาใหม่ๆเดี๋ยวอู้ยดอกไม้แล้วมีแต่งามๆจนมาสะออนตัว มันเป็นไง
มันเห็นจนห้องเลยโอ้ว้าวว้าวว้าว
อืมดอกไม้งามเขาเจ้าปลูกประดับบ้าน ปลูกไว้ผู้ใดเบิ่งบ่รู้ล่ะฉันบ่ได้ปลูกไว้ผู้ใดเบิ่งอ่ะฉันปลูกเบิ่งเองอ่ะนะ
อืม
แปลว่าเขาเขาปลูกเบิ่งเองนะเพราะว่าหยังคือแบบ มันมันมันอยู่ลึกปานนี้มันบ่ได้มีว่าผู้ใดสิไปมาหาสู่นะ ก็เจ้าของกับ คือความชอบคือความสุขนะ ปลูกเบิ่งเองชมเองปลูกเองชมเองอ่ะมีความสุขเองอ่ะประมาณนั้น
เอาเห็นเขาก็สดชื่นเนาะ
ใช่แต่ว่ามันบ่มีคนไปคนมาแถวนี้น่ะ
โอ้ยมองนี่ยิ่งจะ เห็นบ้านคุณเจิมลงเป็นตาหน้าย่านกว่า
โอ้ยบ้านเจิมบ่มีคนผ่านเลยล่ะ เงียบมากบ้านเจิมอ่ะ แล้วเบิ่งบักแอปเปิลต้นนี้พี่น้อง อืม ที่เหลียวเห็นมันเป็นหยังได้บักแอปเปิลได้น่ะน่ะ
สวยงาม น้องไม่ได้เฮ็ดคลิปดอกน้อง โชว์วิดีโอให้เพิ่น
เพิ่นน่ะฝูงแกะฝูงนั่นน่ะฝูงแกะ
อืม
บ้านเขาเจ้าอยู่น้ำเนินน้ำหยังน่ะงามเนาะ
สวยงาม
สวยงามวิวสวย
บ้านนอกของเขายังเอาหรูหรา
ใช่ มันก็คนละสไตล์กับเธอแหละเธออยู่เมืองรุ่นอยู่ในเมืองก็ ออกจากห้องมาย่างไปเฮ็ดงานก็มันก็มีดอกไม้มันก็มี อันนี้ของอู้ยระเบิงนกระเบิงนกระเบิง Little bird darling อู้นกเอียงมาหลายแท้ คือนกพิราบบ้านเฮาแท้
อืมหลายอยู่หลายหลังอยู่
อันนั้นเป็นถนนใหญ่เลยเด้นั่น ขึ้นไปหันเป็นถนนใหญ่แล้ว ขึ้นไปหัน
แต่บ้านคุณเจิมเพิ่นก็ติดถนนแม่นหรือ
อืม ถนนลูกรังแบบนั้นน่ะลูกลูกรังแบบที่เขาผ่านมาเมื่อกี้ เออแล้วเบิ่งนก
อู้นกโอ้
นก
Holiday
นกมันมานั่นนกมันมากินนั่นกินแมง มันมากินแมงเขาเกี่ยวหญ้าออกมันมากินตั๊กแตนกินแมงกินหยัง
Bird Holiday ทัวเกน
อันนี้เป็น shop ด้วยนั่น
เหมือนบ้านเนาะ
เออเป็น shop ขายของแนวกินหลายหลายแต่โอ้ยขับรถนี่สวีสวาดอีหลีบัดนี้ ว้าว
ไปเบิ่ง
นก ไปอยู่บ้าน
เพิ่นว่าหยังนะ
แล้วสิไปซื้อหยังดอก What you want? What you buy? โอ้บ่ฮู้นำดอก มาบอกภาษาอันสวีดิชใส่กัน เขาไปเบิ่งน้ำเล้าโลด หาที่อยากหาที่อยากซื้อหยัง
มีมาอยู่พี่ลงมา
มา <laughs>
มีขอบมาอยู่พี่
ก็นั่นเดสุสานน่ะ จำได้อยังบ่นั่นสุสานเฮามาเมื่อวาน
อ๋อ
นี่ดอกสอยทองเห็นมางามๆดอกสอยทอง เว้ยรถ
ไปบ่ได้แล้ว เข้าไปไปทัวร์
ไปเถอะ ส่วนบุคคลเขา สถานที่ส่วนบุคคล ดอกสร้อยทองดอกสร้อยทองบ้านเฮานี่เขา ปลูกขายเด้ บ้านเฮาเขาปลูกขายเด้อยู่นี่เป็นหญ้าเด้ อืม นี่เป็นหญ้า เอาสิพาไปทายทางนั้นวิวงามงามมามา อ่าพี่น้องจ๋าอย่าบ่นพามาฟังนี่ ระหว่างที่รอพ่อใหญ่เราไปซื้อของอยู่ในช็อป เอาแล้วเบิ่งตัวนี้หน่อยมันยืนเฝ้าลูกมันตัว มันมีลูกน้อยนั่น มาน้อย ไปไกลอันนั้นเลยเด้อหาเทเขาอันนั่นไฟไว้ อยู่สวยบ่ทุกคน นกก็หลายหลาย เขาเกี่ยวหญ้าเขาเกี่ยวหญ้าแล้วเขาอัด คาดเป็นก้อนไว้แบบนี้แล้ววันนี้นกกับมันก็มาหากินนั่น มาหากินตั๊กแตนมาหากินแมงนะพี่น้องแบบบ้านเฮาเกี่ยวข้าวล่ะ เหมือนบ้านเราเกี่ยวข้าวเลย งามเนาะ สวยงามมากจ้า นี่ผมกะนี่แหละอยู่ชนบทก็เก็บ บรรยากาศ ตามชนบทนี่แหละมาฝากทุกคนก็จะประมาณนี้แล้วเนาะ <laughs> อ่ะแค่นี้ละจ้าขอบคุณขอบคุณเลยล่ะค่ะทุกคนจ้า